ความงดงามที่มาพร้อมกับฟังก์ชันการใช้งานที่ครอบคลุม กับชุดครัวสุดคลาสสิกโทนขาวล้วน Luxury White Luxury Designs ด้วยดีไซน์ที่มีความหรูหรา แต่ยังคงความต้องการในการใช้งานครัวแบบจัดเต็ม ทั้งการประกอบอาหารไปจนถึงการจัดเก็บ ชุดครัวจึงมาพร้อมกับวัสดุโครงสร้างคุณภาพเยี่ยมอย่างไม้อัดยาง ด้วยคุณสมบัติที่สามารถรองรับน้ำหนักได้มาก โดยไม่แอ่นงอ ทำให้สามารถจัดเก็บสิ่งของหรืออุปกรณ์ภายในตู้ครัวได้มาก มีความแข็งแกร่งมากกว่าไม้อื่นๆ ไม้อัดยางมีความสามารถในการทนน้ำสูง ซึ่งสามารถแช่น้ำได้เป็นระยะเวลาหลายวัน โดยที่ไม้ไม่บวมน้ำและเนื้อไม้ไม่เสียหาย แถมยังมีความสามารถในการป้องกันปลวก รวมไปถึงเชื้อราได้อย่างเด็ดขาด เนื้อไม้มีความหนาและแน่น จึงทำให้การเจาะรูบนเนื้อไม้เพื่อยึดในส่วนของหน้าบาน หรือการประกอบโครงตู้นั้น รูที่ได้รับการเจาะจะไม่พรุน เมื่อเราต้องการที่จะเจาะซ้ำรูเดิมนั่นเอง นั่นจึงทำให้ลดปัญหาในเรื่องของการ service ในระยะยาว ไม้อัดยางถือเป็นอีกหนึ่งวัสดุไม้ที่มีความสามารถในการยึดเกาะของสีที่ดีเยี่ยมเป็นอันดับต้นๆ สีมีความติดทนไม่หลุดร่อนหรือสีด่างทำให้สีของชุดครัวชุดนี้มีความเรียบเนียนและสีชัด นั่นจึงทำให้ไม้อัดยางเป็นอีกหนึ่งวัสดุที่เหมาะสำหรับใช้ในงานชุดครัวบิ้วอินสไตล์คลาสสิกที่จะต้องมีการตีร่อง เสริมคิ้ว ที่ซึ่งเป็นดีไซน์ที่สำคัญของชุดครัวสไตล์คลาสสิก